สวัสดีค่ะ วันนี้อิ๋วมาแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทกิฟฟารีนนะคะ ตัวนี้เรียกว่ากระชาย plus นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นสารสกัดจากกระชายขาวนะคะ ที่เรียกว่ากระชาย plus เพราะว่าตัวนี้เราเพิ่มเบต้ากลูแคนนะคะ วิตามินซี แล้วก็ซิงค์ลงไปด้วยนะคะ เราให้ส่วน สารสกัดจากกระชายขาวนะคะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ให้เบต้ากลูแคน ยี่สิบสามจุดห้าห้าศูนย์ มิลลิกรัมนะคะ ตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องนะคะ ใส่เบต้ากลูแคนเข้าไปช่วยในเรื่องนะคะ ต้านหวัดนะคะ ต้านอาการหวัดไวรัสต่างๆนะคะ แล้วก็ใส่วิตามินซีนะคะ ช่วยในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีนะคะ เพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ จริงๆแล้วนะคะ กระชายมีคุณสมบัติมากมายเลยนะคะ ก็ช่วยได้หลายเรื่อง เดี๋ยวอิ๋วจะมาเล่าทีละตัวนะคะ ก็คือกระชายช่วยเรื่องอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ แน่นท้องจุกเสียดนะคะ แล้วก็ปวดเมื่อยตามตัวนะคะ ช่วยเรื่องไม่ให้ผมหงอกไวนะคะ แล้วก็ ช่วยยับยั้งนะคะ เชื้อไวรัสเข้าสู่ระบบเซลล์นะคะ ในช่วงนี้ยุคนี้แล้วก็ฮิตกันมากนะคะ ช่วยในการบำรุงร่างกายไม่ให้เราเป็นหวัดเป็นไข้นะคะ ตัวนี้ไข้ไอตัวร้อนกินได้เลยนะคะ ของเรามี หกสิบ แคปซูลนะคะ ก็ถ้าคนปกติที่ไม่ได้เป็นหวัดเป็นไข้หรือเป็นไวรัสนะคะ เราก็กินวันละ สอง เม็ด ก็คือเช้า หนึ่ง เม็ด เย็น หนึ่ง เม็ด เพื่อเสริมภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงไม่ป่วยง่ายนะคะ แต่ถ้าเราเป็นหวัดหรือเราเป็น ไวรัสโคโรนาแล้วนะคะ เราก็กินเช้า สอง เม็ด เย็น สอง เม็ด กิน ห้า วันเว้น สอง วันนะคะ ตัวนี้ หกสิบ แคปซูล ราคาสมาชิกอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ต้องมีติดบ้านไว้นะคะ ตัวนี้ดีมากๆจริงๆสรรพคุณของเขาเยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าเอ่ออยู่กับพูดคร่าวๆก่อนนะคะ ว่าตัวนี้เราทำมาให้มีจุดเด่นหลากหลายนะคะ คือช่วยเพิ่มวิตามินซีสูง เพิ่มเบต้ากลูแคน แล้วก็ใส่ซิงค์ลงไปด้วยนะคะ ก็ช่วยในการยับยั้งเซลล์ไวรัสไม่ให้สู่เราเข้าระบบเซลล์นั่นเองนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สองร้อยยี่สิบห้า บาท สนใจทักมาเลยนะคะ